มาเมือง ทีมสังเตี้ย สังล้ำสังตุ๋ย
เอาปลา
ทีมงานสร้างมาเอาปลาขอน <laughs> นี่สร้างนะค่ะสร้าง หยุดโอ้ <laughs> หยุดงานสร้างมาเอาปลาขอนก่อนค่ะ <laughs> สร้างนี่ว่าธรรมดาเด้อค่ะ หากินหมานบื้อตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มันอยู่ในบวกนี่นะตัวใหญ่ตัวใหญ่มันอยู่ในบวกนี่
โอ้เข้าตาเบิ่แล้วล่ะ
ว่างจากงานสร้างบ่ได้ว่างแต่ทีมงานสร้างไว้ก่อนพักงานสร้าง พักงานสร้างมาเอาปลาขอนพุ่นน่ะทีมงานหัวหน้าสร้างพุ่นน่ะเห็นบ่ <laughs>
ว่าง
หยุดงานสร้างไว้
คุณนั่นไหม
เป็นปลาขอน
โอ้ย
โอ้ยมึงแน่คนสอน เท่าไรยังสอน หากินบ่หมานนะมึง
ปลาขอนบ่หมานก็เบิดเพิ่น
<laughs>
หมองบ่หมานหมองมัน ตาตับ
ทอดนี่ทอดชุบแป้งทอดนี่กินหอดหัวเลยดิ
เว้ยไปเสียสักที
เออ
ไง
แต่มึงยกขึ้นมั้งอาสิมึง
เบียอยู่เดี๋ยว
เปิดมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะปลาเข็งดูเข็งใหญ่
ปลาเลีย
ตัวใหญ่ปน
โอ๊ย
ปิ้งมันทางได้ปิ้งกินมัน
เหยียบไม่
ทีมสร้างดุเด้อนี่ หากินกับหมาน
โอ้ยพ่อไปถือบ่เก็บ
<laughs>
ดีเขาคุณตา
<laughs>
หวานไฟตาตับ แม่งตายต่อ ไอ้นั่นบ่ได้เอาเลย
ให้ได้ มันก็ไปนะ
ปากข้าง
ปื๊ดตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลือกไว้
ปากข้าง นี่คนนี้นี่มากำ
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
เอาปืนมาจอบยิงเลย
โอ้ยนกปลาหางกินได้ติ
เจ้าแม่
อ๋อนกเจ้า
นี่แหละซุ่งอยู่เฟี้ยงนี่นี่เอาเฟี้ยงโผไว้นี่
นั่นเด้พ่อใหญ่
โผคนเนี่ย
พ่อใหญ่เตี้ย
ไว้แล้ว เนี่ยซุ่งนี่จ่อไว้เลยมันมาลงแก่ ตับเอาตับเอาตัว ตีเขาตายจังเลย ไม่ใช่เอาเลย เก่งกูดับ
ปลาเข็งมันดีดเนาะ
เขาบอกตา
มันดิ้นมันบ่คือปลาคอ
ใส่เงียบ โอ้บ่หลายปี
เอ้าบ้านเราดอกไม้นี่มีป่าบ่
นี่
ทุกบ้านทุกป่า
จักแล้ว
บอกไปมันบอกไปอะไร
<laughs> มีสุบ้านนะ
เดี๋ยวจะมาอีเห็นก็มากิน
นั่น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 ผมว่ามาจ้ะ มันดันถึงแข่งคน
ตัวเบื่อว่ามันสิแลนมันนี่ล่ะเห็น
เดี๋ยวนะ
หินมันเป็นตัวยังไง
ตัวคือแมว
เอาติ
ที่น้าไม่หวัง
มันโลกนี้กี่แม่
ตัวคือแมวกินได้บ่
หวังพุ่นน่ะ คงพุ่นน่ะ
หวังเตาจริง
นี่เด้พ่อใหญ่
เอานี่นกเจ้าก็ลง
ทีมงานคนดุทีมสร้างคนดุ
ไปจงหน่อยเก็บเปียก
ผมเลือกให้นะ ก็ต้องบอกไป
นี่เด้
เอาเบิดบ่
<laughs> เอามันจุมันอยู่มังคุณอีก
มันก็จะมาจอบมันนี่จะมาปาปัด ถ่ายคนเราไปกิน ปานเอาลวด
ตอนเอามันได้เพียง
ปลา
ได้เพียงมัน บ่งาม โอ้บอกได้
ตัวใหญ่มันเลยดีด เอาขี้ข้างขามาใส่มันมึงนะ
มาวันนี้
มาปางมันเที่ยวจับอยู่ขี้ขาอยู่ในรองเท้ามันน่ะเดี๋ยวจะเอาไปฝากพี่ลามพุ่นนะ
อยู่ผู้เดียวตอนนี้จังได๋ นะ ผู้เดียว เอามา บ่ ว่าเขาเจ้าเก่า เดี๋ยวนี้ นี่แหละ เดี๋ยวนี้
แม่นะเพิ่นอยู่เลาะนี่บ่
กบไผ่กัน
ที่ใหม่บ่ ว่าน้ำบกแล้วมันไปใส่ขวดลูก
ปลามาน้ำไหน บวกเดียวกันเต็มขู่แล้ว แล้วก็ว่าอยู่หมองนั่นอีก
วันนี้ก็มาเอาอีกคือเก่าล่ะ
เพิ่นเด้
เฮ็ดข่อยเบิด
เจ้าสิตาเนี่ยเรียบสวง